สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธีระพร้อมเพรียงครับ วันนี้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนแรกของรายวิชา การสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หรือในชื่อภาษาอังกฤษที่ว่า Data Communication and Computer Network ครับ การสื่อสารข้อมูลเนี่ยก็คือ Data Communication เครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็คือ Computer Network นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องยากๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรโตคอล IP address router access point เนี่ยนะครับ ต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะถามคำถามง่ายๆก่อนว่า เมื่อเช้านี้เนี่ยใครที่หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย Facebook กันบ้าง หรือใครที่ส่งสติกเกอร์ไลน์คุยกับเพื่อน หรือใครที่กำลังจะไปดูซีรีส์ใหม่เนาะทาง Netflix คืนนี้นะครับ หรือแม้แต่การที่เรากำลังดูวิดีโออยู่เนี่ยนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ อยากจะตอบว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาได้จากเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยคือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในยุคดิจิตอล มันคือสิ่งที่จะทำให้โลกใบนี้เชื่อมถึงกัน ทำให้เราเรียนรู้ ทำงาน และก็สนุกสนาน โดยในรายวิชานี้เนี่ยนะครับจะประกอบด้วยกันทั้งหมดอยู่ 6 หน่วยเรียนด้วยกัน หน่วยเรียนแรกนะครับ Introduction to Network หรือว่าเครือข่ายทำงาน เครือข่ายคืออะไร อันดับ 2 Type of Network แล้วเครือข่ายมีกี่ประเภท 3. Network Device รู้จักกับอุปกรณ์เครือข่ายครับ อันดับ 4 OSI Model แบบจำลอง 7 Layers นะทำไมถึงต้องมี 7 ขั้น 7 ชั้นด้วยครับ Addressing นะครับ อันดับที่ 5 ที่อยู่บนโลกเครือข่ายนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมมีคนกระทำผิดทางเครือข่ายเนี่ย หรือว่าแก๊ง call center เนี่ยทำไมเขาถึงจับถูกว่ามันมาจากไหนนะครับทำไมถึงจับคนได้ถูกต้องครับ อันดับสุดท้ายครับโปรโตคอลเนาะรู้จักกับโปรโตคอลที่เราใช้งานกันอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับ เป้าหมายของผมในคอร์สนี้เนี่ยก็คือการเปลี่ยนเรื่องเทคนิคที่ดูซับซ้อนเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจง่าย เห็นภาพ และมองเห็นว่ามันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับในคลิปหน้า